ถ้าเรายังหายใจเราก็สู้ต่อไป ต่อจากนี้ไปพบกับรายการโม้ข่าวฉาวเทือนค่ะ
โมกันให้เช้าเทือนโมเป็นเรื่องเป็นราวมีเรื่องไรเช้าเช้าหยิบมาเล่ากันทันทีลองกันเลยแต่ว่าสว่ามันร้อยดีสารกามากมียับแล้วว่าแค้นได้ เชิญลุงเชิญป้าเชิญคุณตาและคุณยายทั้งเพื่อนหญิงและเพื่อนชายรับชมได้บายใจกดหมายเลข10 @NBT ปากใต้มีข่าวสารมากมาย บอกได้เลยว่าดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการโม้ข่าวฉาวเทือนครับวันนี้ก็เจอกันวันศุกร์ที่2มกราคม 2569 ก็เจอกันปีใหม่นะครับพี่โบอืม
ค่ะยังใช่ค่ะว่าสวัสดีปีใหม่ได้อยู่นะ
ใช่ครับ
ยังอยากจะมอบเรื่องราวดีๆให้คุณผู้ชมค่ะผ่านทางรายการโม้ข่าวฉาวเทือนเรื่องราวที่เอามาเล่ากันในภาษาใต้
ใช่ครับ
ผ่านทางช่องทางหลักๆของเราช่องทางนี้ค่ะทีวีดิจิตอลหมายเลข11ค่ะรวมไปถึง Facebook Fanpage NBT NAKHON SI THAMMARAT YouTube NBT NAKHON SI THAMMARAT ภาษาอังกฤษนะคะ TikTok NBT นคร x.com และ IG ก็มีให้คุณผู้ชมได้ไปแลกข่าวสารที่เรานำไปแปะไปฝากไว้ให้รับรองว่ารับข่าวสารจากเรามีประโยชน์ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตขึ้นอย่างแน่นอน
ใช่ครับอ่ะนี่
ค่ะ
เมื่อวานก็เป็นวันขึ้นปีใหม่พี่โบมีบรรยากาศที่ไหนมามั่ง
ใช่ อย่างเป็นทางการค่ะถ้าแล่งถึงข่าวสารในเมืองนครศรีธรรมราชปีใหม่ก็ต้องไปไหว้วัดพระธาตุ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะแล้วก็เรียกว่านะคะวันที่1 มกราคม69ต้อนรับปีใหม่กันด้วยบุญนะคะโดยการให้ทานไฟและทำบุญตักบาตรที่วัดพระธาตุวรมหาวิหารจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะพาคุณผู้ชมไปเลยบรรยากาศกันเลยค่ะเอาภาพเก็บต็อกนะคะบรรยากาศของเราแต่ว่ามาฝากกันค่ะสำหรับพี่น้องประชาชนที่เดินทางเข้ามานะคะนี่ที่เห็นอยู่ก็คือมีชาวนครแล้วก็มีเคยมีพายชาวนครกันนะ
ครับ
ถูกเพศถูกวัยค่ะพร้อมใจกันใส่ชุดสีขาวนำอาหารขาวหวานข้าวสารอาหารแห้งดอกไม้ธูปเทียนมารวมใส่บาตรพระสงฆ์ในปีนี้เนี่ยได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมากค่ะเพราะว่าปีนี้จังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยได้นิมนต์พระเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนได้ร่วมทำบุญตักบาตรจำนวน200รูปจาก10 กว่าวัดทั่วทั้งจังหวัดนะคะ
ครับ
แล้วก็หลายๆคนก็พาครอบครัวพาบุตรหลานมารวมกิจกรรมทางศาสนาเพื่อที่จะปลูกฝังคุณธรรม และเริ่มต้นปีใหม่โดยจิตใจที่สงบและอิ่มบุญกันค่ะ
ใช่ครับพี่โบ๊ทแล้วก็ช่วงเช้าหรือว่าช่วงประมาณเขาเรียกว่าหัวรุ่งตี 5:30อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะตอนนี้ก็คือเขาเรียกว่าเป็นกิจกรรมสำคัญที่ได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นอย่างมากก็คือกิจกรรมให้ถ่านไฟซึ่งเป็นประเพณีโบราณของชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยประชาชนก็จะรวมกัน
หัวรุ้งเลยเละค่ะ ค่ะ ค่ะ
นำอาหารร้อนไม่ว่าจะเป็นข้าวต้มน้ำชากาแฟหรือว่าอาหารที่ปรุงสดไม่นะ
อืม ค่ะ
มาถวายแด่พระสงฆ์ในช่วงเช้าเพื่อที่จะช่วยคลายความหนาวเย็น และก็ถือว่าเป็นการสร้างกุศลเสริมสิริมงคลให้กับชีวิต
อืม
โดยมีสัญลักษณ์ก็เป็นกองไฟนะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะเมื่อกี้ก็คือเป็นกองไฟนี้เลยเขาบอกว่าเป็นกองไฟที่ให้ความอบอุ่นนะแล้วก็กิจกรรมการให้ถ่านไฟนี่ก็ยังสะท้อนถึงความที่เอื้อเฟื้อเพื่อแผ่แล้วก็สร้างความสามัคคีของชุมชน
ค่ะใช่นี่แหละ ค่ะ
โดยมีทางชาวบ้านในพื้นที่แล้วก็นักท่องเที่ยวต่างจังหวัดมารวมแรงรวมใจกันเตรียมอาหารด้วยความศรัทธาครับ
ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ที่วัดพระธาตุอยากจะมาขอพร และก็อยากมาร่วมงานประเพณีที่มีเขามีประจำทุกปีนะแต่พี่ไม่ค่อยได้มาเพราะอยู่ต่างอำเภอทำบุญแล้วก็รู้สึก อิ่มบุญสบายใจอะไรอย่างเนี้ย เราก็อยากให้สิ่งที่เราคาดหวังให้ ชีวิตเราดำเนินไป ในทางที่ดีอะไรเงี้ยอยากให้สุขภาพแข็งแรงด้วย
คืนก็มาที่วัดพระธาตุเมื่อคืนก็มาแล้วก็ดูโขนแล้วก็เช้ามาก็ ถวายทานไฟแล้วก็ใส่บาตรเรียบร้อยค่ะ
พี่โบหลังจากแบบว่าทำบุญกันเสร็จนะ
ค่ะ ค่ะก็มีการให้ทานไฟกันแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะประชาชนก็ยังได้เข้ากราบสักการะพระบรมธาตุเจดีย์ค่ะซึ่งแน่นอนว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชนในภาคใต้โดยเฉพาะ NAKHON SI THAMMARAT ค่ะเพราะมีความเชื่อค่ะว่าการมากราบไหว้ในช่วงปีใหม่เนี่ยจะช่วยเสริมความเป็นสิริมงคลความเจริญก้าวหน้าและความสงบสุขไปตลอดทั้งปีค่ะอีกหนึ่งกิจกรรมที่ได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนที่เข้ามาทำบุญในวัดพระธาตุนะคะก็คือการกราบสักการะพระบรมธาตุเจดีย์รวมไปถึงการสรงน้ำพระธาตุจำลองค่ะก็มีคนต่อแถวกันอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะเพื่อสรงน้ำพระธาตุจำลองค่ะ
ครับนี่ก็คือบรรยากาศการทำบุญนะเสริมสร้าง
ค่ะ
กิจกรรมที่ดีครับของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ได้มีกิจกรรมทำบุญตักบาตรในวันขึ้นปีใหม่นี้ครับ แล้วก็เห็นว่าถ้าเรามาทำบุญนะครับ ก็จะได้รับสิ่งดีๆตลอดทั้งปีนะครับหลังจากตักบาตรเสร็จแล้วเราถ่ายรูปถ่ายได้เสร็จก็เดี๋ยวจะเข้าไปกราบพระธาตุเพื่อรับสิริมงคลครับ
วันนี้นะคะเป็นวันขึ้นปีใหม่วันที่ 1 มกราคมของปี 2569 นะคะ แล้วก็วัดพระบรมธาตุก็เป็นวัดที่คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดนครศรีธรรมราชของเรานะคะ ก็เลยถือโอกาสมาขอพรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณงามความดีของพระบรมธาตุให้คุ้มครองเราตลอดปีนี้ค่ะ
เห็นไหม
รับบุญรับปีใหม่
ใช่ไม่ใช่แค่คนนครมาขอพร่คนนอกพื้นที่ก็มาขอพรเหมือนกัน
ใช ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ไปกันอีกหนึ่งพื้นที่ครับประชาชนชาวหาดใหญ่นะแล้วก็นักท่องเที่ยวรวมไปถึงแรงงานชาวเมียนมาก็แห่สักการะพระพุทธมงคลมหาราชเพื่อที่จะแบบว่าขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับตนเองแล้วก็รวมกันส่งกำลังใจให้เมืองหาดใหญ่เนี่ยกลับมาฟื้นตัวด้วยเร็วที่สุดครับ
ค่ะ อืม อา ค่ะ
นี่เลยครับบรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นก็คือบรรยากาศการไหว้ขอพรในวันขึ้นปีใหม่ 2569 บริเวณพระพุทธมหามงคลมหาราช
ค่ะ
พระพุทธรูปประจำนครหาดใหญ่ที่เขาบอกว่าอยู่บนยอดเขาขอหงภายในสวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาก็เป็นไปอย่างคึกคักเลยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นบรรยากาศเนี่ยตั้งแต่หัวเช้าก็มีประชาชนชาวหาดใหญ่จังหวัดใกล้เคียงแล้วก็รวมไปถึงนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นชาวไทยเองชาวมาเลเซียก็เดินทางกันมากราบไหว้สักการะขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลต้อนรับศักราชใหม่อย่างต่อเนื่องครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะพูดถึงพระพุทธมงคลมหาราชนะคะก็เป็นพระพุทธรูปปางประทานพรที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้ค่ะมีความสูงมากถึง19เมตรกันอีก19เซนติเมตรค่ะยืนตรางานประทานความเมตตาให้กับผู้ที่มาสักการะโดยพี่น้องประชาชนและก็นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เนี่ยเดินทางมาเป็นครอบครัวด้วยรถยนต์ส่วนตัวนะคะรวมไปถึงกรุ๊ปทัวร์บางส่วนพร้อมกันถ่ายภาพเก็บภาพบรรยากาศรวมไปถึงวิวทิวทัศน์ของเมืองหาดใหญ่ซึ่งถือเป็นจุดหนึ่งนะคะหนึ่งในจุดชมวิวเมืองที่สวยงามและก็สามารถมองเห็นทัศนียภาพของตัวเมืองได้อย่างชัดเจนในขณะเดียวกันค่ะทางเทศบาลนครหาดใหญ่ก็มีการจัดรถรับส่งอำนวยความสะดวกในการเดินทางขึ้นลงยอดเข้ากันด้วยค่ะอีกหนึ่งภาพที่เห็นได้อย่างชัดเจนในวันนี้นะคะก็คือการที่พี่น้องประชาชนแรงงานชาวเมียนมาที่เข้ามาทำงานในพื้นที่ของจังหวัดสงขลาค่ะก็อาศัยช่วงวันหยุดยาวนี่แหละพาเพื่อนพาครอบครัวเดินทางมาทำบุญไหว้พระในวันขึ้นปีใหม่สะท้อนให้เห็นถึงวิถีวัฒนธรรมและก็ความศรัทธาทางพระพุทธศาสนาโดยมีการแต่งกายอย่างเรียบร้อยสวยงามทางชายหญิงนะคะเพื่อให้เกียรติตนเองและสถานที่รวมไปถึงผู้ร่วมสักการะก็จะเป็นภาพบรรยากาศแห่งความศรัทธาที่น่าประทับใจอย่างมากเลยค่ะ
ใช่ครับพี่โบแล้วก็ทีมข่าวของเรานะก็ได้รวมไปพูดคุยกับชาวบ้านประชาชนในหาดใหญ่เนี้ยระบุว่าตั้งใจพาครอบครัวเนี่ยมาไหว้ขอพรในวันปีใหม่เพื่อที่จะขอให้สุขภาพแข็งแรงชีวิตร่มเย็นเป็นสุขแล้วก็ขอให้บ้านเมืองเนี่ยมีแต่สิ่งดีๆโดยเฉพาะอำเภอหาดใหญ่เองที่เพิ่งผ่านพ้นวิกฤตอุทกภัยครั้งใหญ่เมื่อช่วงเดือนที่ผ่านมานะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
อยากเห็นการฟื้นฟูเมืองกลับมาโดยเร็วไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวให้หาดใหญ่เนี่ยกลับมามีสีสันมีรอยยิ้มของผู้คนอีกครั้งภายใต้ความเชื่อว่าพระพุทธมงคลมหาราชจะคอยปกปักรักษานำพาความสงบสุขและความเป็นสิริมงคลในปีใหม่ครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
วันนี้วันปีใหม่ก็พาลูกแล้วก็ครอบครัวค่ะมาไหว้พระขอพร เพราะว่าหลังจากผ่านวิกฤตมาก็จิตใจคนทั้งหาดใหญ่ก็อาจจะบอบช้ำ แต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าบ้านเมืองก็ กลับมาดีขึ้นแล้วในบางส่วน ก็ขอบคุณคนนอกพื้นที่ที่มาช่วยตอนที่สถานการณ์แย่ด้วยค่ะ ที่บ้านก็มีธุรกิจส่วนตัวก็พังไปเยอะ แต่ก็มี พี่ๆชาวสวนจากสุราษฎร์มาช่วยล้างบ้านล้างกิจการให้ก็ฟื้นตัวกลับมาได้แล้วค่ะก็ไม่อยากเห็นน้ำท่วมแล้ว <laughs> ก็ขอบคุณเทศบาลที่ช่วยจัดการคูคลองขยะบ้านเมืองได้รวดเร็วค่ะก็ต่อไปก็อยากให้การระบายน้ำมันดีขึ้น
ก็ขอทุกอย่างอะค่ะ ขอให้เศรษฐกิจบ้านเราดีขึ้นด้วย โดยเฉพาะที่หาดใหญ่ที่เพิ่งเจอน้ำท่วมไปอะค่ะ เพราะว่ากระทบกันหมดเลย ก็อยากให้แบบฟื้นตัวเร็วๆ อยากให้ทุกหน่วยเลยอะช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ที่ผ่านมาก็โอเคนะคะ แบบหน่วยงานรัฐเอยอะไรเอยคนก็ช่วยกันเยอะแยะเลย เมื่อคืนได้ออกมาแป๊บหนึ่งเงียบมากเลย จะมีก็แต่ตรงที่จุดที่เขาจัดกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปีที่แล้วแบบคึกคักมาก ขายของก็ดี อยากให้กลับมาแบบเดิม นักท่องเที่ยวอะไรก็จะได้เข้ามาด้วย ฝากนะคะ หาดใหญ่น่าเที่ยวค่ะ คนหาดใหญ่น่ารักด้วย ก็ช่วยกลับมาช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจหาดใหญ่ให้กลับมาดีขึ้นเร็วๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
เมืองน่าเที่ยวผู้คนน่ารักนะคะรวมมาส่งกำลังใจเข้าไปท่องเที่ยวในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลารวมฟื้นฟูเศรษฐกิจกันด้วยกันค่ะ
ครับ
จากพื้นที่ของภาคใต้ทางนครทางสงขลาหาดใหญ่กันแล้วนะคะพาไปเลยบริเวณของชายแดนภาคใต้หลายคนเป็นห่วงว่า สถานการณ์ที่ผ่านมาส่งผลกระทบต่อเรื่องราวของวันขึ้นปีใหม่ๆนะคะ
ครับ
พาคุณผู้ชมไปเล่กันค่ะสำหรับการให้กำลังใจพี่น้องชายแดนไทยกัมพูชากันสักนิดแล้วค่ะหลังจากที่สถานการณ์ชายแดนกัมพูชาเนี่ยมีการหยุดการประทะในช่วงของเทศกาลปีใหม่ค่ะก็จะมีพี่น้องประชาชนค่ะทั้งสายหมู่สายบุญนะคะหลังไล่เข้าไปค่ะที่วัดป่าปากโดมอาณาจักรพญานาคราชนะคะซึ่งอยู่บริเวณของลุ่มแม่น้ำมูลเพื่อที่จะขอพรสักการะเติมพลังรับสิริมงคลในปีใหม่ 2569 เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับบรรยากาศที่เห็นอยู่นะคะเกิดขึ้นที่วัดป่าปากโดมค่ะอยู่ที่อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีค่ะมีนักท่องเที่ยวประชาชนค่ะสายหมู่สายบุญหลั่งไหลเข้าไปทยอยเดินทางเพื่อที่จะมาทำบุญรับสิริมงคลขอพรเรื่องของโชคลาภเรื่องของสุขภาพและแน่นอนความสำเร็จในชีวิตนะคะสำหรับในช่วงของเทศกาลปีใหม่ 2569 หลั่งไหลกันมาอย่างต่อเนื่องค่ะโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะนำบายศรีพญานาคมาสักการะบูชาพญานาคราชเพราะว่าวัดแห่งนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และเป็นแหล่งรวมความเชื่อของชาวอีสานในเรื่องของพญานาคนั่นเองค่ะ
ใช่ครับพี่โบ๊ทแล้วก็สำหรับวัด ป่าปากโดมก็นับว่าเป็นอาณาจักรพญานาคราชแห่งลุ่มน้ำแม่น้ำมูลที่มีสถาปัตยกรรมรูปปั้นพญานาคราชที่สวยงามน่าเคารพนั่นก็คือองค์พญาธนมูลนาคราชพญานาคผลทรัพย์ผู้ปกครองเมืองบาดาลแทบลุ่มแม่น้ำมูลทั้งหมดที่ดูยิ่งใหญ่อลังการและก็สวยงามเป็นอย่างยิ่งผู้คนจะนิยมสักการะเพื่อขอพรในเรื่องของโชคลาภการงานความสำเร็จและก็เสริมบารมี
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นอกจากนี้ภายในวัดก็ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สักการะอีกมากมายไม่ว่าจะเป็น พระพุทธปารุรังสีสัมมโพธิญาณพญานาคองค์อื่นๆ และก็ท้าวเวสสุวรรณแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีถ้ำพญานาค และก็การลอดท้องพญานาคเพื่อความเป็นสิริมงคล และอีกหนึ่งสถานที่ที่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวก็คือ วัดพระธาตุหนองบัวอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีตลอดทั้งวันบอกได้เลยว่ามีพุทธศาสนิกชน
ค่ะ
และก็ประชาชนนักท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยทยอยเดินทางเข้ามากราบสักการะพระธาตุเจดีย์ศรีมหาโพธิ์หรือว่าพระธาตุหนองบัว
อืม
เพื่อทำบุญเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตต้อนรับปีมะเมีย 2569 หรือเรียกว่าปีมาไฟ
อืม
แห่งเป็นปีที่แห่งพลังแห่งความเร็ว และก็โอกาสอย่างต่อเนื่องครับ
ค่ะสำหรับองค์พระธาตุเจดีย์ศรีมหาโพธิ์หรือพระธาตุหนองบัวเป็นเจดีย์ธาตุขนาดใหญ่ค่ะที่จำลองมาจากเจดีย์พุทธคยาประเทศอินเดียภายในองค์พระธาตุบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ให้พี่น้องประชาชนได้สักการะบูชากันด้วยค่ะนี่เป็นภาพบรรยากาศนะคะการทำบุญขึ้นปีใหม่ในบริเวณของชายแดนไทยกัมพูชาค่ะก็ส่งกำลังใจกันอีกหนึ่งสถานที่นะคะชายแดนของเราต้องมั่นคงและก็ให้กำลังใจพี่ๆเจ้าหน้าที่ที่ว่าอาจจะไม่ได้หยุดปีใหม่
ครับ ครับ
ต้องคอยเฝ้าระวังเรื่องราวของความสงบเรียบร้อยค่ะช่วงนี้เดี๋ยวพักกันสักเดียวช่วงหน้ามาเลยว่ามีข่าวอะไรที่น่าสนใจในโม้ข่าวฉาวเทือนกันต่อค่ะ
โมข่าวเช้าเรื่องราวบ้านเรา ช่วยคลายเหงากันแน่นอน อัปเดตทุกข่าวทุกเรื่องราวทุกตอนลองมาชมกันแลก่อน โมข่าวให้ฉาวเทือน โมกันให้เช้าเทือน โมเป็นเรื่องเป็นราว
แค่ 3 ปี ความเสียหายจากอาชญากรรมไซเบอร์ของคนไทยพุ่งทะลุถึง 94,000 ล้านบาท หรือเฉลี่ยปีละ 30,000 ล้านบาท ทุก 1 ชั่วโมง เราเสียเงินกว่า 3.4 ล้านบาท ให้กับมิจฉาชีพออนไลน์ โจรไม่เห็นใจคนอาชีพไหน อายุเท่าไหร่ สถานะทางการเงินแบบใด หมอ พ่อค้า นักธุรกิจ นักเรียนแม่บ้าน ข้าราชการเกษียณ ทุกคนตกเป็นเหยื่อได้เสมอ และวันหนึ่งอาจเป็นคุณหรือคนที่คุณรัก เพราะจุดอ่อนร่วมของเหยื่อคือความเร่งรีบ ขาดสติ หรือแม้แต่บางครั้งก็เกิดความโลภจนเกินไป อย่าปล่อยให้การกดคลิกเดียว ลิงก์เดียวทำให้โจรยิ้มกว้าง วันนี้ถึงเวลาแล้วที่คนไทยทุกคนจะต้องร่วมมือกัน สร้างภูมิคุ้มกันอาชญากรรมไซเบอร์ ช่วยกันหยุดก่อนที่ภัยไซเบอร์จะทำให้คนที่คุณรัก และตัวคุณเองกลายเป็นเหยื่อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ใช่คุณสมาธิจิตผ่องใสไหมครับผมโกมินนะครับโทรจากบริษัทวีออนเพื่อแจ้งโปรโมชั่นพิเศษครับ
ฮะ คุณไปได้หมายเลขติดต่อนี้มาจากไหน ผมไม่เคยเปิดเผยข้อมูลให้กับใครเลยนะ แบบนี้ถือเป็นการฝ่าฝืนกฎหมาย PDPA หรือพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งกฎหมาย PDPA มีบทลงโทษทั้งทางแพ่ง ทางอาญา และทางปกครอง และหากผู้กระทำผิดเป็นนิติบุคคล กรรมการ หรือบุคคลที่รับผิดชอบในการดำเนินงานของนิติบุคคล อาจต้องรับผิดด้วย
โมข่าวเช้าเรื่องราวบ้านเรา ช่วยคลายเหงากันแน่นอน อัปเดตทุกข่าวทุกเรื่องราวทุกตอนลองมาชมกันแลก่อน โมข่าวฉาวเทือน โมกันให้เช้าเทือน โมเป็นเรื่องเป็นราว
ลบมาแล่งมาลาวกันช่วงที่2ของรายการครับพอปีใหม่ปุ๊บเนี่ยทุกคนก็ต้องมีการไปเที่ยวไปพักผ่อนหย่อนใจแต่อีกหนึ่งพื้นที่ที่จังหวัดยะลาบอกได้เลยว่าคนยะลาเองก็ไปเที่ยวกันที่นี่
ค่ะ แน่นอนใช่ค่ะ อืม ค่ะ
บรรยากาศดีมากเลยเขาบอกว่าที่นี่ก็คือเปิดศักราชใหม่นักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นคนนอกพื้นที่หรือในพื้นที่ของจังหวัดยะลาก็เลือกที่จะมาพักผ่อนหย่อนใจกับครอบครัวตามสวนสาธารณะในตัวเมืองแทนการเดินทางออกต่างจังหวัดครับเราไปเลยบรรยากาศกันเลยครับ
อืม ได้ออกกำลังกายด้วย
นี่เลยอย่างที่บอกไปก็คือไม่ต้องเดินทางไปที่ไหนอยู่ในจังหวัดของตัวเองพักผ่อนมัน
ค่ะ มัน นั่งให้บายใจกับคนที่บายใจ อืม
บรรยากาศบอกได้เลยว่าการเฉลิมฉลองเทศกาลปีใหม่ 2569 เนี่ยในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็เป็นไปอย่างคึกคักโดยเฉพาะในพื้นที่ของจังหวัดยะลาประชาชนจำนวนมากก็เลือกที่จะพักผ่อนอยู่กับครอบครัวตามสวนสาธารณะในตัวเมืองแทนการเดินทางออกไปต่างจังหวัดเพื่อหลีกเลี่ยงการจราจรที่แน่นหนาแล้วก็ทำให้ช่วงวันหยุดในเทศกาลปีใหม่เนี่ยเต็มไปด้วยรอยยิ้มความอบอุ่นโดยจุดเช็คอินยอดฮิตนะอยู่กันที่สนามโรงพิธีช้างเผือกแล้วก็สวนขวัญเมืองก็กลายเป็นศูนย์รวมใจของชาวยะลาที่ไม่ได้เดินทางออกนอกต่างจังหวัดนะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ไล่ครอบครัวก็จูงมือไม่ว่าจะเป็นบุตรหลานหรือว่าเพื่อนๆเนี่ยไปนั่งล้อมวงกันรับประทานอาหารกันใต้ร่มไม้สัมผัสบรรยากาศที่เย็นสบายในช่วงต้นปีนะท่ามกลางรอยยิ้มความสุขและก็ความอบอุ่นครับ
อืม อืม โดยเฉพาะที่นี่เลยค่ะสวนขวัญเมืองต้องบอกบรรยากาศคึกคักเป็นพิเศษค่ะโดยเฉพาะโซนร้านค้าริมทางเพราะว่ามีอาหารทานเล่นมีขนมจุกจิกนะคะไม่ไหวเป็นลูกชิ้นปิ้งยำรสเด็ดรวมไปถึงน้ำผลไม้ต่างๆค่ะให้เลือกซื้อมานั่งปิกนิกกันแบบชิลๆขณะที่โซนกิจกรรมเด็กก็เนืองแน่นไปด้วยน้องๆหนูๆที่พ่อแม่พามาสนุกกับการระบายสีตุ๊กตาปูนปลาสเตอร์รถเด็กเล่นและหนังรถไฟฮันซ่าเที่ยวรอบสวนขวัญเมืองค่ะขณะที่ผู้ที่ชื่นชอบธรรมชาตินะคะก็จะพาไปปั่นเรือทีบชมวิวกลางทะเลสาบจำลองสร้างภาพลักษณ์การท่องเที่ยวที่สดใสให้กับเมืองยะลาได้เลยค่ะ
ใช่ ครับก็คือ
อืม
พักผ่อนอยู่กับครอบครัวหาอะไรอร่อยๆกินนั่งชมธรรมชาติ
ใช่ค่ะ ประหยัดน้ำมันด้วยไม่ออกนอกพื้นที่ค่ะที่นี่ค่ะพาไปเลยเรื่องราวของการดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะหรือว่ารวมไปถึงนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาในพื้นที่ของคอนกันด้วยค่ะเรื่องนี้ฐานรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชมีการกำชับให้กับพี่ๆเจ้าหน้าที่นะคะและก็รวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบอกว่าปีใหม่นี้ต้องดูแลทางพี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยวอย่างเต็มที่โดยเฉพาะเรื่องราวของการใช้รถใช้ถนนค่ะ
ใช่
โดยที่ห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการชั้น4ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะนายเอกชัยสุนทรรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชได้ประชุมคณะทำงานติดตามสถานการณ์ประจำวันการดำเนินงานป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่69ช่วงควบคุมเข้มข้นค่ะระหว่างวันที่30ธันวาคมจนถึง5มกราคม69นะคะเป็นครั้งที่2/2569โดยมีคณะทำงานจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมและรายงานสถานการณ์ประจำวันกันด้วยค่ะ
ใช่ครับพี่โบแล้วก็โดยสถานการณ์เนี่ยสถานการณ์อุบัติเหตุทางท้องถนนประจำวันที่1มกราคม
อืม
2569ก็พบว่าเกิดอุบัติเหตุจำนวน2ครั้งแล้วก็มีผู้บาดเจ็บกัน3ราย
ค่ะ อืม
สาเหตุหลักของการเกิดอุบัติเหตุเลยก็มาจากพฤติกรรมที่เสี่ยงไม่ว่าจะเป็นการขับรถเร็วเกินกำหนดแล้วก็ไม่สวมหมวกกันน็อกนะ
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็ยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุก็ส่วนมากก็เป็นรถเครื่องรถจักรยานยนต์นี่แหละมาเหมือนเดิมเลยแล้วก็ส่วนเส้นทางที่เกิดเหตุก็เป็นถนนกรมทางหลวง
เหมือนเดิมค่ะ อืม
สำหรับสถิติเกิดอุบัติเหตุภาพรวมของจังหวัดนครศรีธรรมราชระหว่างวันที่ 30 ธันวาคม 68 จนถึงวันที่ 1 มกราคม 69 มีการเกิดอุบัติเหตุรวม 8 ครั้ง มีผู้บาดเจ็บ 8 คน และก็มีผู้เสียชีวิต 2 รายครับ
อืม ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะแล้วก็คนอื่นก็ขอให้ใช้ความปลอดภัยใช้สติในการใช้รถใช้ถนนค่ะ
ใช่ครับช่วงต่อไปนี้เราพบกับช่วงอะไรนะ
อืม เลิศข้าวผากรัดค่ะเราเปลี่ยนชื่อช่วงนิดนึงนะคะให้ข้าวกับหมูข้าวชาวเถื่อนมีอะไรมาฝากกันข้าววันนี้ค่ะ
ใช่ครับ วันนี้บอกได้เลยครับพี่โบช่วงนี้ก็คือครม.เขาเห็นชอบหลักเกณฑ์
ค่ะ
กรอบวงเงินงบกลาง 577 ล้านบาทเพื่อที่จะเป็นค่าใช้จ่ายในการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเราไปเลยเรื่องนี้กันครับ
อืม ค่ะ
เรื่องนี้ก็คือทางคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบมาตรการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ตั้งหลักเกณฑ์ให้เงินเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบกรอบอัตราเงินเยียวยาและก็กรอบวงเงินเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากกรณีเหตุการณ์สถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาตั้งแต่วันที่ 3 สิงหาคมถึง 25 ธันวาคม 2568 จำนวน 177 ล้าน3แสนบาทครับ
ค่ะขณะที่ทางกระทรวงการต่างประเทศค่ะเดินหน้าชี้แจงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาและผลการประชุม3ฝ่ายทั้งไทยกัมพูชาและก็จีนค่ะส่วนกรณีที่ฝ่ายความมั่นคงของไทยตรวจพบอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนจากกัมพูชาบินเข้ามาในเขตอธิปไตยไทยหลังจากที่มีการลงนามในถ้อยแถลงรวมนะคะของ Joint Statement ค่ะก็ได้มีการสื่อสารระหว่างกระทรวงกลาโหมของทั้งสองฝ่ายโดยตรงแล้วโดยกัมพูชาได้ออกประกาศห้ามบินโดรนในประเทศโดยเฉพาะบริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชาค่ะด้านของนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ระบุถึงกรณีที่กัมพูชาพยายามเร่งรัดให้ไทยเข้าร่วมประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนรวมหรือว่า JBC ที่ประเทศกัมพูชาว่าไทยได้ประเมินสถานการณ์ต่างๆทุกอย่างต้องเกิดขึ้นจากความจริงใจและความตั้งใจที่จะทำให้สถานการณ์และสันติภาพเกิดขึ้นในภูมิภาคนี้ค่ะ
ครับแล้วก็นอกจากนี้กระทรวงพาณิชย์ยังมีมาตรการบรรเทาผลกระทบด้านการค้าชายแดนไทยกัมพูชาใน4กลุ่มได้แก่ประชาชนเกษตรกรผู้ค้ารายย่อยและผู้ส่งออกเพื่อช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายประชาชนฟื้นฟูเศรษฐกิจการค้าในพื้นที่และการหาช่องทางการตลาดไม่ทดแทนตลาดส่งออกจากกัมพูชาให้แก่ผู้ประกอบการและยังมีมาตรการต่างๆอีกเพื่อจะช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นมาตรการสินเชื่อและเสริมสภาพคล่องเช่นจะตั้งกองทุนฟื้นฟูชายแดนเพื่อให้ประชาชนและผู้ประกอบการใช้เป็นทุนในการพัฒนาอาชีพและในการประกอบกิจการต่อมาจะเป็นมาตรการลดค่าใช้จ่ายของประชาชนและผู้ประกอบการเช่นยกเว้นภาษีท้องถิ่นเช่นภาษีป้ายภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างสำหรับผู้ประกอบการในพื้นที่และมาตรการด้านแรงงานเช่นประชาสัมพันธ์ช่องทางการรับสมัครแรงงานและความต้องการจ้างงานระยะสั้นผ่านช่องทางออนไลน์ครับ
อืม ใช่แล้วค่ะ
และนี่ก็คือในช่วงของเลิศข่าวภาครัฐ
เนี่ยดีเตือนตัวเองนะเดี๋ยวอย่าลืมซื้อนะคะโอเคค่ะทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่น่าสนใจค่ะจากรายการโม้ข่าวฉาวเทือนนะคะนำมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะวันนี้พี่โบน้องไม้และทีมงาน
เดี๋ยวอย่าลืมซื้อ
NBT NAKHON SI THAMMARAT และ NBT ภาคใต้ทุกคนขอลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมในทุกช่องทางเลยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โมกันให้เช้าเทือนโมเป็นเรื่องเป็นราวมีเรื่องไรเช้าเช้าหยิบมาเล่ากันทันทีลองกันเลยแต่ว่าถ้าว่ามันร้อยดีสารกามากมียับแล้วว่าแค้นได้ เชิญลุงเชิญป้าเชิญคุณตาและคุณยายทั้งเพื่อนหญิงและเพื่อนชาย รับชมได้บายใจกดหมายเลข10 @NBT ปากใต้มีข่าวสารมากมาย บอกได้เลยว่าดี อยู่ที่ไหนไม่สำคัญเจอกันได้